ครับพี่น้องนะครับ ขอพูดถึงนะครับเรื่องดราม่านะครับ เรื่องใหญ่นะครับตอนนี้ก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับ ก็เป็นกระแสในโซเชียลหนักอยู่ เดี๋ยวพี่น้องไปฟังอีกทีครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
ต้องเรียนตรงๆว่าถ้ายังเป็นอย่างนี้เนี่ยเราต้องมองความจริงว่าอีกหน่อยนะถ้าทำอย่างนี้ปีหน้าเราก็ต้องทำมันอีกหรือเปล่าใช่ไหมฮะเราต้องมองว่าถ้าเกิดข้าวซึ่งถ้าเกิดอินเดียยังจะขายอยู่เรื่อยๆเนี่ยแล้วเราจะต้องมาสนับสนุนกันตลอดเวลาเนี่ยผมว่าต้องถามสังคมว่าจะจะต้องทำอย่างนั้นกันจริงๆเหรอคือไม่อยากเห็นว่าการประเทศนี้จะต้องสนับสนุนการเกษตรไปตลอดนะกลายเป็นว่าเราต้องสนับสนุนทั้งข้าวทั้งมันทั้งข้าวโพดทั้งอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ไม่ถูกต้องนักนะ
พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล ประเทศไทยเปลี่ยนทันที ปิดสวิตช์สว ปิดสวิตช์สามปคนไทยมีกินมีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ
เห็นไหมครับ ที่ รัฐมนตรีนะครับ กระทรวงพาณิชย์นะครับ คุณพิชัยนะครับ เมื่อก่อนนะครับผมผมก็ชื่นชอบมากนะครับเมื่อก่อน แต่พอคราวนี้นะครับพอออกมาพูดแบบนี้นะครับ พี่น้องครับ แกบอกว่านะครับ ในเมื่ออินเดียนะครับส่งข้าว ออกอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็อาจจะมาให้ สนับสนุน นะครับเกษตรกรไทย นะครับ พูดออกมาได้นะครับ พูดออกมาได้การพูดแบบนี้ก็คือบอกว่า ชาวบ้านนะครับชาวไร่ชาวสวนเนี่ยนะครับชาวไร่ชาวนา เป็นภาระของรัฐบาล ก่อนอื่นนะครับว่า ถ้าคุณไม่นึกคุณคุณไม่คิดถึงประชาชน ก็ให้คิดถึงตอนที่คุณหาเสียงหน่อย นะครับตอนที่คุณหาเสียงคุณพูดอะไรไว้บ้าง นะครับคุณให้ความหวังอะไรกับ พี่น้องประชาชน คุณพูดอะไรไว้บ้างนะครับ เดิมทีนะครับว่าการส่งข้าวเนี่ย เมื่อก่อนไทยนะครับเป็นอันดับหนึ่ง นะครับไทยเป็นอันดับหนึ่งที่ส่งออกมากสุดในโลก แล้วถัดมาก็ เวียดนามก็มาแซงนะครับ เวียดนามแซงก็ แล้วก็มาอินเดียนะครับอินเดียก็ส่งข้าวนะครับ ตอนนี้ไทยก็ตกเป็นที่สาม แล้วทีนี้ อย่าลืมนะครับว่า หลายปีที่ผ่านมาเนี่ย นโยบายรัฐบาลก็คือ ครัวไทยครัวโลกนะครับ ทำไมถึงบอกว่าครัวไทยครัวโลก เพราะว่าไทยนะครับว่า เป็นเป็นประเทศ ที่ มีเกษตรกรรม มาก นะครับแล้วภูมิประเทศ มันเหมาะสมมันเหมาะควรกับการทำเกษตร พืชผลทางการเกษตรนะครับ อาหารปูปลามันเยอะ นะครับ ประประเทศไทยเนี่ยมันมี มันมีกินเนี่ยครับจนเหลือกินเหลือใช้นะครับ ต้องส่งออกนอกประเทศ นโยบายรัฐบาล นะครับ ถึงพยายามผลักดันให้ ครัวไทยเป็นครัวโลก ถ้าเกิดว่าสินค้านะครับอาหารไทยเนี่ย พอมันเป็น ที่ต้องการมันเป็นสากล ทั่วโลกรู้จัก ทั่วโลกชื่นชอบอาหารไทย ทีนี้ถึงไหมครับว่า รัฐบาล ประเทศไทยก็ต้องส่งออก พืชผักปูปลานะครับเพื่ออะไรเพื่อ ไปส่งขายทั่วโลกเพราะในเมื่อคนทั่วโลกต้องการกินอาหารไทย แต่เขาไม่มีวัตถุดิบ ไม่มีอะไรต่างๆที่จะไปทำอาหารไทยถูกไหมทีนี้ไทยก็ต้องส่งออกไทยก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้ นะครับ แล้วบอกว่า ในเมื่อ อินเดียนะครับส่งออกข้าวตลอดแล้วจะมาให้ รัฐบาลนะครับสนับสนุนผลักดันเฮ้ย คุณพูดออกมาได้ยังไง คุณเท่ากับว่าคุณจะปล่อย ปล่อยลอยแพประชาชนถูกไหม คุณคิดว่าชาวไร่ชาวนา ชาวสวนต่างๆ เป็นภาระของรัฐบาลเหรอ แล้วคุณคุณจะมาผลักดัน มาช่วยเหลือเกษตรกรทำไม อย่างนี้เหรอ คุณพูดออกมาได้ยังไง นะครับ การที่ รัฐบาลนะครับช่วยเหลือผลักดันเนี่ย ให้สินค้านะครับของ ชาวบ้านมันแพงนะครับชาวบ้านก็ได้ประโยชน์นะครับ มันก็ส่งผลไปที่รัฐบาล ในเมื่อประชาชน มีเงินมีทองนะครับ มีเงินมีทองขึ้นมาเนี่ย นะครับมันทำให้ประชาชนเนี่ยไปจับจ่ายใช้ของ นะครับ ไปจ่ายหนี้ธกสธกสอะไรต่างๆนะครับรัฐบาลสามารถเก็บภาษีได้ นะ รัฐบาลได้ประโยชน์นะครับประเทศได้ประโยชน์ แต่การที่พูดอย่างนี้ผมบอกว่ามันสมควรหรือยัง มันสมควรเหรอจะพูดอย่างนี้ คุณในความหมายที่บอกว่า นะครับจะให้รัฐบาลสนับสนุน นะครับชาวไร่ชาวนาชาวสวนในตลอด ถ้าคุณคิดแบบนี้นะครับให้คุณลาออกไปดีกว่า ให้ ให้คุณลาออกไปคุณอย่ามาเป็น ถ้าเป็นแล้วไม่มีความสามารถ หรือถ้าคิดว่าชาวบ้านเนี่ยเป็นภาระ คุณอย่าไปอยู่ตรงนั้น ตำแหน่งนั้นนะครับรัฐมนตรี หรือรัฐ หรือ รัฐบาลถ้าบอกว่าถ้าพูด คือให้มันสวยหรูคือผู้เสียสละ ผู้ที่ผู้ที่จะเข้าไป แก้ไขปัญหาของประเทศแก้ไขปัญหาช่วยเหลือ นะครับชาวบ้าน แต่ถ้าคุณเข้าไปแล้วคุณไม่รู้จักหน้าที่คุณก็ไม่ต้องเป็นคุณลาออกไป นะครับอยู่แล้วเปลืองข้าวคุณไม่ได้กินข้าวเหรอ คุณไม่ได้กิน ผักกินอะไรต่างๆที่ชาวบ้านเขาปลูกเหรอ หืม พวกคุณมีเงินอยู่แล้วพวกคุณร่ำรวยไง คุณไม่ได้ทำ การเกษตรคุณก็อยู่ได้เพราะว่าอะไรคุณคุณรวย คุณคิดเอาอย่างนี้เหรอ อย่ามาเป็นให้ลาออกไป นะครับ ก่อนที่คุณจะได้หลังเลือกตั้งเนี่ยคุณก็แพ้แต่คุณพยายามผลักดันจน คุณได้เป็นรัฐบาลพรรคเพื่อไทยได้เป็น นายกนะครับแล้วตอนหาเสียงอุ๊งอิ๊งพูดว่ายังไงคำพูดนั้นยังตามมาหลอกหลอน นะครับ แล้วคุณยังนะฮะว่า นะคุณยังมาพูดแบบนี้มาทำแบบนี้ นะ นี่คือกำลังนี่คือการดูถูกประชาชน ย่ำยีประชาชน ทุกวันนี้นะครับเศรษฐกิจแย่มาก แย่มากผมบอกให้ ร้านค้าต่างๆเนี่ยนะครับก็ปิดตัวลง เยอะนะครับ ถ้าพี่น้องสังเกตเห็นนะครับร้าน ที่เมื่อก่อนเคยเปิดคงเปิดขายตอนนี้ก็ปิดไปเยอะ แล้วล่าสุดวันนี้พูดกันนะครับรู้จักกันนะ ร้านยี่สิบบาทนะครับตอนนี้เขาก็ วันนี้เขาก็ขนของออกจากร้าน นะครับเพราะว่าอะไรผมถามเขา คือเมื่อก่อนก็เห็นขายดีเนี่ยใช่เมื่อก่อนขายดีแต่ตอนนี้มันแย่มันเงียบมากเขาอยู่ไม่ได้ เห็นไหมครับ คำพูดอุ๊งอิ๊งบอกว่า คนไทยจะอยู่ดีกินดีนะครับ พวกคุณเนี่ยนะครับว่า น้ำมันนะครับทักษิณเป็นคนเอา เข้าไป เอาทักทักษิณเนี่ย เอาน้ำมันเนี่ยนะฮะ ไปเข้ากับหุ้น นะครับ เอาไปเป็น รัฐวิสาหกิจนะครับนะนะครับ น้ำมันเนี่ยนะครับ มันถึงแพงทุกวันนี้เพราะว่าอะไร ทรัพย์สินของชาติ มันเหมือนกับว่ามันมีคนเนี่ยคือเป็นเจ้าของ เป็นเจ้าของทรัพย์สินนะครับ ที่มันอยู่ในประเทศที่มันเป็นของส่วนรวม และพวกนี้ก็ขึ้นน้ำมันตามอำเภอใจ นะครับทำเพื่อตัวเองทั้งนั้นเลย นะครับ น้ำมันประเทศไทยเนี่ยมันแพงนะครับผลิตเองแท้ๆ รัฐมนตรีคนนี้นะครับถ้าทำไม่ได้ ถ้าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้แล้วนะ ผมแนะนำให้ลาออกไปอย่ามาอยู่ พี่น้องคิดเห็นยังไงครับช่วยกันแสดงความคิดเห็นดูนะครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ